ของเรานะคะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของชาบูคำนาม ชาบูรู้จักชาบูไหม
รู้จัก
อ่าชอบกินไหมคะ ชอบกินอ่าวันนี้เดี๋ยวครูจะให้ทำชาบูคำนาม
ชอบ
โดยนำคำนามที่เป็นสามัญนามและวิสามัญนามเนี่ยมาแปะในหม้อชาบูนะคะหม้อชาบูฝั่งน้ำใสจะเป็นวิสามัญนาม หม้อชาบูฝั่งน้ำต้มยำจะเป็นสามัญนาม ตอนนี้ครูได้ให้คำเด็กๆไปแล้วอ่ะ
ลุกขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเล่นไม้ชี้อาการนามกัน รู้จักอาการนามไหมคะ
รู้จัก
อ่าอาการนามก็จัดอยู่ในคำนามนะคะ อาการนามคือจะมีคำว่า การและความนำหน้า การจะนำหน้าคำกริยา ความจะนำหน้าคำวิเศษอ่าครูขอตัวแทน คุณครูหน่อยได้ไหมใครอยากเป็นคุณครูบ้างยกมือขึ้น ว้าวอยากเป็นคุณครูอ่ะคุณครู คุณครูพี่ไบร์ทอ่ะมาเป็นความ คุณครูพี่การมาเป็นการอ่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณครูพี่ไบร์ทกับคุณครูพี่การนะคะ สอนนักเรียนว่าความตามด้วยคำอะไรบ้าง การตามด้วยความอะไรบ้าง ไป
การเดินทาง
ความสำเร็จ
ดูนะคะว่าถูกหรือเปล่า
การเตรียมตัว
ความหวัง
การทำงาน
ความสวย
การประชุม
ความแห้งแล้ง
การเดิน
ความเมตตา
การแข่งขัน
ความรัก
การว่ายน้ำ
ความสงบ
โอเค แล้วมีใครอยากที่จะเป็นคุณครูอีกบ้างคะยกมือ โอเคสองคนกุ้งกิ้งกับขวัญขวัญเอาออกมาเลย อ่ามาเร็วมาเร็วมาเร็วอยากเป็นคุณครูกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อ่าไม้ชี้ ไม้ชี้จงบอกเถิดว่าคำต่อไปนี้ อ่าคำแรกคือการ เอ้ยคำแรกคือคำว่าเดิน
ทาง
เดินทางใส่อะไรคะการหรือความ
ใส่การ
การอ่ะใส่ อ่านว่าการ
การเดินทาง
ต่อไปหวังใส่อะไรดีคะ
ความ
อ่า อ่านว่า
ความหวัง
ต่อไปสำเร็จอะไรใส่อะไรดีคะ
ความ
แล้วอ่านว่า
ความสำเร็จ
ต่อไปอ่านว่า เตรียมตัว เราใส่อะไรดีคะ
การเรียน
อ่านว่าการเตรียมตัวโอเค
การ การเตรียมตัว
เอาปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ จะมาพบกับบอร์ดมีชีวิตไอศกรีมความวิเศษ มีใครชอบกินไอติมบ้าง
หนู
โอ้โห ชอบทุกคนเลยใช่ไหมครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีไอติมอยู่หลายรสชาติเลยนะคะ รสชาติของความวิเศษของเรา เดี๋ยวครูจะให้นำคำที่ประเภทเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ มาใส่ไว้ในช่องไอศกรีม ถูก เร็ว เหนือ
ดี
ดี ใต้
มาก
หนา
สายกลางคืนหน้า
สะอาดซ้ายกลางคืนหน้า อ่ะ เช่น ถ้าครูบอกว่าคำวิเศษคำว่า คำว่า ดี ดีอะค่ะ เราจะมีคำว่าอะไรได้บ้าง
ชั่วชั่วชั่ว
ที่มาใส่ในกล่องเนี้ย เช่น
ชั่ว
คำว่าชั่วได้คำว่า
ผิดผิด
ผิดได้คำว่าถูกได้ถูกไหมคะ จะมาอยู่ในนี้เดียวกันอ่ะโอเค เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะโชว์ไอศกรีมหน้าในกล้องหน่อยเร็วอ่ะโอเค พร้อมแล้วมากินไอติมกันเถอะกินไอติมแล้วก็เอามาเก็บไว้ในกล่องให้ถูกต้องอ้าวใครพร้อมแล้วออกมาเลยค่ะอ้ำอ้ำเลยอะได้ไอติมรสชาติอะไรคะช้า
ช็อกโกแลตค่ะ
คำว่าอะไรคะ
ช้าค่ะ
อ่าใส่เลยค่ะ โอเค มาต่อเลยค่ะ
อ๋อ
อ้าว
อร่อยมาก
คำว่า
ชั่วครับ
ใส่ในไหนดีคะ
ดีครับ
เออต่อไปค่ะ
ครูครับผมครับยังไอ
ต่อไปค่ะ ไอติมคำว่า
บางค่ะ
ใส่ในไหนดีคะ
ใส่ในหนาค่ะ
โอเคอ่าไอติมคำว่าอะไรคะ
หนัง
อ่าดูชิมดูรสชาติอร่อยไหม อร่อยใส่ในไหนดีคะ โอเค ต่อด้วยค่ะ ชิมรสชาติแล้ว ยังไงคะ ได้คำว่า อ่าใส่ในไหนดีคะสกปรกหันหน้ามามองครูอะไรยังคะ ต่อไปค่ะ ชิมไอติมก่อน อร่อยไหมอ่ารสชาติ น้อย ต่อไปค่ะ มาเร็วมาเร็ว มาไอติมก่อน โอ้เลียจ้ะอ่าติมคำว่าไกล ใส่ไว้ที่ไกล ต่อไปค่ะ มามาไอติมหน่อย
อ๋อ
อ๋ออร่อย ได้คำว่าใต้ใส่ลงไหมโอ้เก่งนะเนี่ย ลูกศิษย์ใครจีอ่า ไอติมคำว่า
กลางวันค่ะ
ใส่ใน
กลางคืน
โอเค ต่อด้วยต่อด้วยอะไรคะ ไอติมรสชาติอะไรคะ
เอาแล้วครับ
อ้ามคำว่า
เออขวาครับ
ใส่ในไหนดีคะ
ซ้ายครับ
โอเค รสชาติ ผิดใส่ในที่ถูก ไอติมรสชาติผิดแต่ใส่ในที่ถูกโอเคและมีไหมคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่า ไอศกรีมคำวิเศษรสชาติอร่อยไหมคะ
อร่อย
ต่อไปบอร์ดมีชีวิตดอกไม้คำบุพ บทคำบุพบทนะคะจะเป็นการบอกเวลาบอกสถานที่บอกความเป็นเจ้าของแล้วก็บอกความเกี่ยวข้องเรามาดูกันซิว่าดอกไม้ของเราดอกไหนที่จะเยอะที่สุดอ่าไหนดูดอกไม้กลีบดอกไม้ของเราสิคะอ่า ชูกล้องชูกล้องกลีบดอกไม้ของเราอ่ะเดี๋ยวเราได้คำว่าอะไรเราเราคิดว่าคำไหนถูกเรามาวางเลยเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบพร้อมกันพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไป อ่ะเริ่มเลย ดูซิว่าถูกไหมจำของตัวเองให้ได้ด้วยนะ อ่าหนีบไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นกลีบดอกไม้กัน มาค่ะ เอาออกมาเลย ออกมาเลยออกมาที่สองคนก็ได้ เออดูแบบวุ่นวายดีเนาะ <laughs> มา อืม มาค่ะ เออ คือดอกไม้ไงหลัง ดูท่าละสถานที่น่าจะนำโด่งเลยเนี่ย ห่างๆหน่อยจะได้เป็นกลีบดอกไม้สวยๆห่างออกมาหน่อยลูก ไม่ดีหรอก อ่า แล้วล่ะ ให้ห่างหน่อยจะได้เป็นดอกไม้สวยๆเนาะ ห่างๆเลยค่ะ ห่างๆไปเลยค่ะ โอเค โอเค มาดูซิ อ่าหมดยังคะ
หมดแล้
หมดแล้วนะคะจะเป็นดอกไม้คำบุพ
ว
บทมาดูซิ คำที่มากที่สุดคือบอกสถานที่
สถานที่
นะคะเช่นคำว่า
เหนือ
เหนือ
ข้าง
ข้าง
ร
ริม
ิม ชิด ที่ ด้านนอก
อ่าเป็นคำบุพบทบอก
สถานที่
ต่อไปบอกเวลาดูซิถูกหรือเปล่าคำแรก
กระทั่งตั้งแต่จนเมื่อภายในก่อน
อ่าต่อไปบอกความเกี่ยวข้องดูซิถูกไหม
กับเพื่อ
ถูกต้องและบอกความเป็นเจ้าของ
ของสำหรับแห่งใน
อ่าโอเคนะคะนี่ก็คือคำบุพบทบอก ความความเป็นเจ้าของบอกเวลาบอกสถานที่และก็บอกความเกี่ยวข้องนะคะที่บอร์ดมีชีวิตครูได้ทำมาอ่าโอเค กันด้วยเก็บผลไม้คำสันธานนะคะบทมีชีวิตอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับผลไม้ผลไม้ของเราน่ากินไหมลองช่วยกล้องดูหน่อยเร็ว อืมมีหลากหลายผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะทีนี้ค่ะคำสันธานคือคำเชื่อมเชื่อมกลุ่มคำเชื่อมคำหรือเชื่อมประโยคก็ได้นะคะโดยคำสันธานแบ่งเป็นสี่ชนิดด้วยกันคือคำสันธานใช้เชื่อมความคล้อยตาม
กัน
กันใช้คำสันธานเชื่อมความขัดแย้งกันคำสันธาน
กัน เชื่อม
ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งและสุดท้ายสันธานอะไรลูก
ใดอย่างหนึ่ง เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผล
ถูกต้องค่ะแต่ละคนได้คำไม่เหมือนกันอ่าแต่ละคนได้คำไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้ออกมาทีละสองคนมาติดนะคะว่าใครได้ไปตรงกับสันธานแบบใดอ้าวพร้อมสามสี่ ออกมาเลยค่ะ ดูของตัวเองนะคำว่าอะไรคะ
คำว่าและค่ะ
และสันธานแบบ
เชื่อมความคล้อยตามกัน
โอเคต่อไปค่ะ
ไม่ก็
ไม่ก็ โอเค ต่อไปค่ะ
และก็
ต่อเลยค่ะ ติดได้ไหมคะ มันดึงกันใช่ไหม อืม ต่อไปค่ะ มามีใครสันธานแบบเป็นเหตุเป็นผลบ้างลุกขึ้นมาเลยค่ะ อ่าเป็นเหตุเป็นผลลุกขึ้นมาเลย โอเค เป็นเหตุเป็นผลอืม เออสนุกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันใหญ่เลย เออ ต่อเลยค่ะ มีแบบ โอเคมีแบบขัดแย้งกันไหมคะขอขัดแย้งกันหน่อย เออแต่ ขัดแย้งกัน โอเคมีขัดแย้งอีกไหมคะ แล้วสันธานแบบคอยตามกันเมียนเดียวเหรอ มาดูซิ มาเลยค่ะ โอเค มาเลยค่ะที่เหลือ โอเค แบบคอยตามการเมียนเดียวเหรอ โอเคมีคอยตามไหมคะ มีคอยตามไหม นี่ผลไม้ตกแล้ว ได้แล้วค่ะ อันนี้เนาะ อ่ะโอเคค่ะมาดูตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่าสันธานเชื่อมคล้อยตามกัน มีคำว่าและจริงๆมีและแล้วก็มีคำว่า
กับ
กับนะคะและเช่น
ฉันและเธอ
ฉันและเธอเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ได้
ได้ ต่อไปขัดแย้งกันแต่งประโยคดูซิให้มีคำว่าแต่
ฉันชอบกินผลไม้แต่น้องไม่ชอบทานผลไม้
โอเคฉันชอบทานผลไม้แต่น้องชอบทานผักเนาะขัดแย้งแล้วต่อไปสันธานแบบให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ดูซิใครแต่งได้บ้าง เรารู้จักคำแล้วลองแต่งประโยคดูเช่นคำว่า คำว่าอะไรดี
หรือ
อ่ะมาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมีคำว่าหรือ แต่งไงดีคะ
เธอ น้องจะไปกับแม่หรือพ่อ
อ่ะน้องจะไปกับแม่หรือพ่อให้เลือกไปยัง
เลือกแล้ว
ให้เลือกแล้วและสุดท้าย กว่าจุดจุดก็เช่นเดี๋ยวครูยกตัวอย่างเอง กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ อันนี้ไม่ใช่ละ ปิดคลิปแล้วลูก โอเคค่ะต่อไปก็จะเป็นลูกบอลคำอุทานนะคะบอร์ดมีชีวิตต่อไปเป็นลูกบอลคำอุทานซึ่งคำอุทานเนี่ย อย่างที่เราเรียนกันไปนะคะว่าเป็นการแสดงอาการอาการมีหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะดีใจ ตกใจเจ็บปวดสงสารโกรธรับรู้นะคะดูซิว่าเด็กๆจะแยกออกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในบอร์ดมีชีวิตของเราพร้อมไหมคะ อ่า
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะคนแรก
ไว้ค่ะ
ไว้มาดูซิว่าเป็นอาการอะไร
ตกใจค่ะ
โอเคเก่งมากต่อไปค่ะ
เย่ค่ะ
เย่อาการอะไรคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจอ๋อดีใจที่มันได้เล่นบอร์ดหรือเปล่า <laughs> ต่อไปค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ยอาการอะไรคะ
ตกใจค่ะ
โอ้ยเก่งมาก ต่อไปค่ะ
อุ๊ยตายค่ะ
หุยตายมากกว่าอุ้ยก็หุยตายนั่นแหละ อาการอะไรคะ
ตกใจค่ะ
ตกใจตกใจมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ
โอ๊ยครับ
โอ้ยอาการอะไรคะ
เจ็บปวดครับ
อ๋อเจ็บปวด ต่อไปค่ะ
ชโยค่ะ
สโยอาการอะไร
ดีใจค่ะ
ดีใจ โอเค ดีใจได้เกรดสี่ภาษาไทยปะเนี่ย ต่อไปค่ะ
ตายจริงครับ
อ๋ออะไรคะ
ตายจริงครับ
ตายจริง ทำอะไรคะ
ตกใจครับ
อ่าคำอุทานบอกความตกใจ ตายจริง ต่อไปค่ะ
โอยครับ
โอ้ย คือ
เจ็บปวดครับ
อ่า อุทานบอกความเจ็บปวด ต่อไปค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ อุทานบอกอะไรคะ
รับรู้ครับ
รับรู้เข้าใจ อ๋อ นี่มันคนหล่อนี่เอง ต่อไปค่ะ
เออค่ะ
เออ คือ
อาการรับรู้ค่ะ
อ่า รับรู้ เออ รู้แล้ว เราสามารถพูดกับเพื่อนกับเพื่อนได้ ต่อไปค่ะ
ชีช้าค่ะ
ชิชะ อาการอะไรคะ
อาการโกรธค่ะ
อ่า โกรธ มาใส่เลยเก่งมาก ต่อไปค่ะ
พุทโธครับ
พุทโธคือ
อาการสงสารครับ
สงสารเก่งมาก มีใครผิดบ้างมาดูสิ มีอีก มีอีกเร็วๆคำว่าอะไรคะ
โก โก
อาการอะไรเอ่ย
สงสาร
อ่า สงสาร ต่อไปค่ะ
อนิจจัง
อันนี้จะอาการอะไรคะ
สงสาร
อามาเลย โอเก่งมาก ต่อไปค่ะ คำว่าอะไรคะ
แหม
แหม ลากเสียงด้วย แหม อาการอะไรคะ
สี
โกรธ โอ้แหม ลากเสียงซะยาวเลย ต่อไปค่ะ
โอ้ยค่ะ
อุ้ย อาการอะไรคะ
เจ็บปวด
เออเจ็บปวด อ่า ดูซิ มีคำไหนไม่ถูกต้องบ้าง เพื่อนๆช่วยครูดูหน่อยค่ะ
ถูกหมด
ถูกหมดเลย เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เลย